สวัสดีครับทุกคนครับผมอ่ามื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งตัว Ativ ใหม่นะครับ เนี่ยรอๆเลยครับรอๆเลย Ativ ใหม่นะครับ ตัวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัว อ่า Smart นะครับเป็นตัว ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน พี่น้องครับผมสีเทาดำ เนี่ยครับเจ๋วเลยครับผมเห็นไหม อืมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ดูข้างหน้าครับโซนข้างหน้าครับ อ่าเห็นไหมครับ สวยนะครับตัวนี้สีเทาดำครับผมราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ค่าตัวของน้องเขานะครับผมอ่าลายแม็กก็จะเป็นล้อนี้แบบลายนี้เลยครับผม แล้วก็ตาของเขานะครับไฟหน้าครับผมโอ้ใช้ได้เลย นะสวยครับ ดูกระจังหน้าครับพรีเมียมมากครับ พี่น้องเห็นลายเส้นไหมครับ เนี่ยครับ เหี่ยผู้ใดกำลังมองเบิ้งครับมองหารถ ใช้งานที่เป็นตัว ประหยัดน้ำมันนะครับตัวตัวนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ครับ All New Ativ ครับ นี่ครับมึงใกล้ๆก่อน เนี่ย ครับผม พรีเมียมมาก ไฟหน้าลักษณะตัวรถ สัญลักษณ์นะครับ โตโยต้าโอ้โหครับแจ๋วเลย นี่ครับ ดูด้านข้างอีกรอบนึง ไล่ล้อนะครับจะเป็นแบบ เนี่ยโครเมียม two-tone นะครับเป็นคือกันหมดเลยทุกรุ่นเลยครับผมล้อจะได้ลักษณะแบบนี้ตั้งแต่ตัว สปอร์ตมาแล้วครับผมตัวสปอร์ตก็คือตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Smart นะครับ เห็นไหมครับ สวยครับ นี่เลยครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเบื้องในคางเต็มครับผม ด้านข้างเขาครับผม นี่นี่นี่ อ่าเดี๋ยวเพิ่งทัดข้างครับ ตัวรถนี้ ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับใหญ่กว่า แบบตัวเก่านะครับดูด้านข้างด้านหลังครับผม โอ้ เท่สุดเลยครับผม เป็นไงครับพี่น้องสีนี่ถึกใจไหมครับ ดูไฟท้ายครับผม นี่ ครับเดี๋ยวเบื้องเลี่ยมนี่ครับผมลายนี้ฝั่งนี้นะ อ่า พี่น้องที่แบบ กำลังเลือกเล็งหารถเก๋งใช้งานเนี่ย ผมว่าตัวนี้นะครับ สุดยอดเลยครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้ อ่าเขาเบิ้งไล่ ด้านด้านด้านข้างด้านหลังแล้วเขาก็เบิ้งด้านในนะครับบัดนี้ อ่าด้านในนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม่ใช่ผ้านะครับเป็น ไฟเบอร์ นะครับมีกล่องเนี่ย รองไว้ได้กินน้ำ <laughs> ปกติเขาจะว่างไว้ ตรงกลางว่ามีแล้วพี่น้องครับผมตรงกลางนะครับตรงที่เราแต่ก่อนก็เคยดันลงมาใช่ไหมครับแต่ตอนนี้บ่มีแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นผ้า ข้างล่างนี่เนี่ยผงพิงนี่เป็นผ้านะครับ แต่ส่วนนี้ก็คือหนัง หนังครับผม หนังมาเลย เนี่ยครับ การตกแต่งการ ดีไซน์ก็ สวยครับแบบลงตัวครับ มันมันมันกว้างเติบอยู่ครับกว้างกว้างนะครับ เนี่ยช่องนี้ก็จะมี ครับที่ชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ้ง อ่าเป็นเสียบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ทั้งสองที่เลย ครับผม กล้องนี่ก็จะจะ พักเศษขึ้นบอก <laughs> จะประมาณนี้เปล่า แล้วก็นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งข้างหน้า ข้างหน้าครับผม อันนี้ปุ่มน่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แถบ ควบคุมพวกนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นออโต้นะครับนี่นี่ออโต้ฝั่งนี้ก็จะ ไม่ใช่ออโต้เออนะครับแล้วก็ล็อกกระจก นะครับอันนี้ก็ปรับ ซ้ายขวาพับกระจกได้เออโอเคโอเคครับผม อ่าดูตัวตัวนี้ก็จะมี อันนี้ก็เตือนก่อนการชนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ eco นะ แล้วตัวนี้ก็ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ฝั่งนี้ก็ดันเข้าไปปั๊บ นี่ พี่น้อง เขียวอยู่เป็นเป็น เป็นหนังเย็บนะครับหนังเย็บตัวนี้ ปรับสูงต่ำได้ปกติครับผมสูงต่ำเดินหน้า แล้วก็ ดูนะครับ control เกี่ยวกับ ควบคุมพวงมาลัยนะครับตัวนี้พิเศษนะครับหนังเย็บหนังเย็บครับผม ก็ให้ เพื่อไฮไลท์นะครับไฮไลท์อยู่ เนี่ย ข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เบิ้งเกียร์ครับพี่น้อง ระบบเกียร์ครับผมเปลี่ยนใหม่เหมือนเลย เนี่ย รู้นะครับเกียร์นี่ครับแบบ การใช้งานตัวนี้ก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดเลย แอร์ระบบแอร์ออโต้จอขนาด เก้านิ้วพี่น้อง เก้านิ้วนะครับผม ถือว่าคุ้มนะนี่นะครับโอ้โห ลายเส้นการตกแต่งก็โอเคราคา ค่าตัวเริ่มไป ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาท คุ้มครับผม ตัวเก้าราคาหา เก้าเก้านะครับตัวนี้ห้าแปดสี่นะครับ ค่าเปิดตัวพี่น้องสื่อท่านกัดนั่นนะอันนี้มันมันจะเป็น เห็นไหมครับตัวที่เป็นดำๆใหญ่ๆมันจะเป็น เรดาร์ เห็นไหมครับเรดาร์ มันก็จะมีระบบนี่แหละน่าจะส่งผลกับตัวนี้ครับ นี่ มีอันว่าอะไรเดี๋ยวเขาไปเบิ้งกัน ที่ว่าตัวพี่น้องนี่แหละ ส่วนข้างในโอเคไหมครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยสวย แล้วก็รูด้วยครับผม เนี่ยตัวนี้ก็จะมีไอ้นี่มาแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่พี่น้องคลิปนี้อาจจะยากยังไง เสาอากาศ shark fin อันที่เขาเบิ้งสงสัยเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็นเรดาร์หรือเปล่า โอ้ผมไปหาแกมก็จะ น่าจะเป็นตัวนั้นแหละครับนี่เลยเป็นเรดาร์ตรงนี้เลย นี่ครับ เรดาร์อยู่กระจกตัวนี้ นะครับ นี่สองสองปุ่มแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ครับผมโอ้ก็จะประมาณนี้ครับผม ราคาราคาตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันนะครับตัวนี้นะครับห้าแสนแปดหมื่นสี่พันพี่น้องชัดเจนมากครับนี่ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมจะรีวิวตัว ห้าแปดสี่ให้เบิ่งแล้วเดี๋ยว จะมีตัวที่ที่พ่อจะรีวิวเพิ่มเติมก็คือตัวเริ่มต้น นะครับตัวเริ่มต้นก็คือตัว สปอร์ตนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งอีกรอบหนึ่งแต่ตัวนี้อยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน พี่น้องนะ ถ้าสนใจนะครับ inbox มาเด้อเดี๋ยวจะแนะนำนะครับ รายละเอียดให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ ไปแค่นี้ก่อนนะครับฝากพี่น้องกดติดตามไปด้วยครับเด้อจะได้ดูคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ